เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Soulstone นะครับ หลังจากที่ part ที่แล้วผมทำการชนะเจ้าตัวตรงนี้ไป Unholy Cathedral เราชนะไปแล้วใช่ไหมรอบนี้มันก็ปลดระดับใหม่ แต่ว่าวันเนี้ยเราจะลองเอาตัวนี้มาเล่นครับ ตัวนี้ที่เราเพิ่งปลดมา The Demon Hunter ตัวนี้ผมทำการฟาร์มเวลจนเวล 60 แล้ว แล้วก็ปลดอาวุธไปบ้างแล้วปลดตรงนี้เราปลดล็อกไปทั้งหมด 3 ชิ้นแล้วครับ อาวุธพื้นฐานของมันอ่ะ มันจะยิงเป็นChaotic แล้วก็ทำ Dictionary ที่มันจะทำ damage เพิ่มเติมใช่ไหม แต่ว่าอันต่อไปเนี่ย Hellfire อาวุธนี้มันจะยิงโดยที่ base damage ของมันจะขึ้นอยู่กับ Ammunition ค่าสถานะนี้เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายอันที่ 3 นี้ที่ผมมีนะ Demonic Launcher อันนี้จะเป็นสายระเบิดครับ โอเค ผมลองเล่นไปทั้ง 3 สายแล้วนะ แต่วันเนี้ยเราจะมาทำการฟาร์มเวลเพื่อให้ถึงเวล 70 โอเค งั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะลองหยิบสักสายหนึ่งของตัวนี้มาเล่นดูนะครับ แล้วก็ทำการฟาร์มเวลไปให้ถึง 70 ด้วย ก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ skill tree ก่อน skill tree ของตัวละครนี้จะอยู่ทางขวาล่างนะครับ Demonic ตรงนี้จะยืดออกมาตรงนี้เนาะ skill ของตัวละครนี้ก็คือ Demonic Binding นะครับ จะมีวงอัญเชิญ monster อยู่ตรงกลาง ให้เราเข้าไปอยู่ตรงนี้แล้วฆ่า monster รอบๆนี้ มันจะทำการอัญเชิญตัว monster มาเป็นพวกเรา มีลูกน้องอยู่กับตัวยิ่งมีเยอะเนี่ย มันจะทำให้เพิ่มเอฟเฟกต์ตามนี้ครับ มีเพิ่มความเร็วในการไล่ แล้วก็มี Critical Chain แต่เราต้องมีตัวเนี้ยเป็นลูกน้องนะ มันเริ่มต้นมีได้ถึง 6 ตัวครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเข้าไปในด่านแล้วอัปเกรดด้วย โอเคปะ ผมลองเล่นไปบ้างแล้ว แล้วก็อัปเกรดปลดล็อก rune อีกหนึ่งอันมา rune นี้มันบอกว่ามันชื่อ Fateful Strike เพิ่ม Critical Damage 60% แต่ว่าจะลด damage ที่เราทำได้ 20%ครับ ใส่ Ammunition อันนี้ครับอาวุธที่ 2 เดี๋ยวเราลองอาวุธที่ 2 ก่อน อาวุธอื่นเดี๋ยวเราลองในคราวหน้านะ มาเริ่มสายนี้เลือก แล้วเราก็ต้องไปฟาร์มของด้วยเมื่อกี้ผมขาดอะไรนะ เราขาดแร่ เดี๋ยวเราจะหาสักตัวหนึ่งของที่ขาดในการ นี่ไงอะปลดล็อกไอ้ตัวนี้ก็ได้ ไปที่ The Scorching Valley กับ The Whispering Grove โอเคไป Scorching Valley ก่อน ไปเลือกตัวนี้ Select ไว้ Scorching Valley อันแรกเลย แล้วก็ปรับระดับ ผมน่าจะเอาระดับนี้เลย เพิ่มไปอีก ตึงจัดอันนี้ มันปรับระดับสูงสุดได้นะ แต่เวลเรายังไม่ถึง ผมเอาแค่นี้ก่อน น่าจะเอาให้ผ่าน ป่ะ เริ่ม โอเคมาละ นี่ผมจิบน้ำนิดหน่อย มา มันก็ยิงเป็นเส้นๆอย่างนี้ออกไป อ๋อ โอเค เป็นเส้นตรง โป้งป้างไปโป้งป้าง ไอ้ท่าที่ตรงกลางนี่มันเป็นท่าแรกใช่ไหม อันยิงสองนัดปะ Ammo Overload ทำ damage ขึ้นกับค่า Ammo ที่เรามี Ammunition อะค่าสถานะไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นลูกกระสุนเป็นเส้นๆสามอันเนี่ย ลูกศรสามอันยิงไป อันนี้ก็เก็บง่ายเนี่ยยิงเป็นเส้นตรงเก็บมันง่ายอยู่ เอามีผีม่วงเลยนะอย่าให้มันโดน มันจะระเบิดใส่นะใกล้ๆจะระเบิด นี่ไงมาถึงละวงเวทอัญเชิญนี้เราต้องทำการฆ่า monster โดยที่เราต้องยืนในวง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าฆ่านอกวงมันนับไหมลองดูนะหรือว่าไอ้ monster เท่านั้นที่ตายในวงที่จะนับ เหมือนจะไม่นับเราต้องยืนในวงด้วย หรือมันนับตอนที่อ๋อมันนับศัตรูที่เราฆ่าขณะยืนน่าจะใช่นะ ไม่เกี่ยวกับ monster ในวงอาจจะฆ่านอกวงได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู มาตรงนี้ skill ที่เราควรเลือก เรา <coughs> มา skill ที่เราควรเลือกเนี่ยผมคิดเอาไว้น่าจะมี ammunition ครับเป็นสาย projectile แล้วก็ถ้าเราเอาอันเนี้ย เฮ้ยเกราะแตกกับ crit damage Twin Impact โอเคอันนี้ดีทั้งคู่เลย ลดค่าเกราะศัตรู เอ้ยใช่เด็กทำให้ศัตรูได้รับ damage มากขึ้นแล้วก็เพิ่ม critical chance อีกอันนึง ดีเลยนี้ รับ damage มากขึ้นแล้วก็เพิ่ม crit damage มันไม่ใช่ crit chance ความผิด นี่ไงพอเราฆ่า monster แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีลูกแดงๆเข้าไปเห็นปะวิญญาณแดงๆมาตรงนี้นี่ไงอันนี้เพิ่มโอกาสที่จะ spawn ของไอ้ตัวเนี้ย demon ตรงเนี้ย ในวงเวทเนี่ยพวกนี้มันจะ spawn มากขึ้น มีโอกาสที่มันจะโผล่มาแล้วเราก็ทำการฆ่ามอนเพื่อเรียกมาเป็นลูกน้องลองดูกันลูกน้องจะเก่งป่ะ ยิงไปเรื่อยๆ จริงๆผมไปฟาร์มเมลมาแล้วแหละจริง <laughs> ก็พูดไปงั้นแหละว่ามันเก่งหรือเปล่ามันเก่งแหละ มันช่วยเราตีแต่ว่าเหมือนมีเวลาจำกัดหรือว่า HP จำกัดนี่แหละครับมันจะตายได้มั้ง ไม่ทันได้มองเลยตอนเล่นเนี่ยออกมาแล้ว ผมเอา Sharp Shot ก็ได้ลอง Sharp Shot ไหม เฮ้ยแต่นี่มันตรงกับนี่นะเออ Sharp Shot มันตรงกับธนูด้วยลองธนูเลย Sharp Shot ยิงไง ยิงกระจายรอบๆโอเคก็เคลียร์มอนด้านข้างได้ด้วย เห็นปะตอนนี้เรายังเหลือ1ตัวนะบวก crit damage แล้วก็บวก damage เราสามารถอัญเชิญได้6ตัว มาละลูกน้องเอ้ยไม่ใช่ลูกน้องเดียวบอสก็มา วิวเรายังไม่แข็งเลยนี่ไง EXP ดอกเพียบ รุดเลย เราน่าจะเอา multicast หรือเปล่า ammunition มันเพิ่มค่า multicast ใช่ไหม โอเค เก็บครบแล้วได้ multicast เอางั้นเอา multicast ไป แล้วขอดูให้ออก Bloodlust เพิ่ม cast frequency ทำให้เราไล่เร็วขึ้นเพิ่ม movement speed ด้วย เอามาก่อนเราไม่มี buff เลย damage หลักของเราตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น2 skill นี้เอ้ย skill นี้ดิ skill เนี่ยมัน damage ขึ้นกับ ammunition ถ้าเราอัพมันอะเราจะยิงแรงขึ้นถ้าเรามีไอ้ stack นี้มากใช่ไหม งั้นเราต้องหาตัว buff stack โอเคไปงั้นผมเอานี่ อันนี้ก็ buff นะเออว่ะตัวนี้ก็ buff stack งั้นล็อกไหมล็อกเลยง่ายดิเอามาก่อนแล้วก็เอา buff stack มาเนี่ยได้ละ เรียบร้อย มาต่อไป อันนี้ธนูเพิ่ม damage ธนูนี่มันดียังไงนะ มัน ทำให้ได้นี่เหรอ stack เฉยๆ damage 1,200 damage 92 damage แรงอยู่นะ แต่ไล่ช้าใช่ปะ cooldown 3วิ อ๋อ มัน cooldown นาน อันนี้ cooldown 5.9 วิ ยิงแบบกระจาย อันนี้คือ cooldown นานแต่ยิงแรง เอาไว้ยิงบอสได้นะ เฮ้ยโอ cast frequency อันนี้ดี ล็อก เอามา ทำให้ไอเนี้ยลูกน้องมาโผล่มากขึ้น มาเลย แล้ว multicast FP เดี๋ยวผมไว้ก่อน เอาไล่มาเร็วๆก่อนจะได้เก็บเวลง่าย โอ้โหยิงรัวๆ มาละ ของจริงแหละได้เวลาแล้วเนี่ย damage ลบลบเฮ้ย โดน25ลบไม่ทันจะมีแข็ง มีตีแข็งตีหิน ไม่ทันมีผีม่วงด้วยหลบผีม่วงยังไม่ตาย ตีบอสไป ลูกน้องเราตีบอสอยู่ crit damage เลย damage แรงๆ เราเพิ่ม crit damage ได้ด้วย หลบ นี่ดิตรงข้างหลังลำพาน โอ้ยิงไม่ตาย โอเค damage เรายังไม่มากพอ คือบอสเลยทั้งนั้น หลบหลบ เนี่ยตรงนี้ อยู่ในวงแล้วฆ่ามอน นี่ไงเพิ่ม damage เพิ่ม damage ให้กับ skill ประเภท burst โอเค ดีมากเลย 40% ไวขึ้นเยอะ เออยังขึ้นเยอะเลย burst หรือ blast นะ ผมเช็คใหม่ดิ 40% damage ประเภท burst ไม่ใช่ blast burst burst คือพวกนี้สอง skill นี้ โอเค งั้นเราต้องเปลี่ยน skill เป็นพวก burst เราต้องหา burst แทน Twin Impact อันนี้ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าประเภท burst เขียนนี่ blast นี่คือระเบิด อ่ะ นี่เราเปลี่ยนเมาส์นี่ skill ประเภท projectile เพิ่ม skill อ๋อ ต่อจำนวนประเภท projectile เนี่ย เพิ่ม skill ที่ไม่ใช่ projectile เพิ่ม damage ให้มัน โอเค เอาไปก่อนสีฟ้าแรงอยู่ ฆ่าบอสเลย เฮ้ย โดนไป7หน่วย โอ้ buff poten แต่มันสีเขียวอะ ผมเอาเนี่ยก่อน crit damage ไป ตัวล็อกเราต้องล็อกใช้ดีๆ โอเค ตายเรียบร้อย แล้วยืนตรงนี้เพื่อเรียก demon มาเพิ่ม ได้แล้วตัว3มาละ ลิเวทานยืนนิ่งๆ เราน่าจะไม่เอา ลิเวทานผมหาตัวใช้ไม่ได้เลย นี่ความเร็วไล่เราไม่เอาก็ได้ damage นี่ไป เอาไปก่อน skill นี้ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนใช่ไหม จะต้องได้ใช้ยาว นี่ไง Chaotic Surge skill ใหม่ป้าเพิ่ม Critical Damage แล้วก็ไล่ Cause all your another skill to have chain อ๋อทำให้ skill อื่นๆของคุณนะมีโอกาสที่เพิ่ม Legendary Temporary แบบต่อเนื่อง อ๋อ มันเป็น buff ใช่ไหม เป็น buff แบบไอ้แค่บัตรลัดตรงนี้ โอกาส 50% Critical Damage บวก 35% Legendary อยู่ที่ -2 ถึง 10% น่าจะแทนไอ้จักรเนี่ย งั้นแทงจักรไปก็ได้ โอเค แทนจักรไป ไล่รัว ไล่รัว ไล่เร็ว ไล่ combo อันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งของตัวละครนี้นะ ท่าใหม่ Demonic Breath ลมหายใจปีศาจ อันนี้มันทำให้ศัตรู stun แล้วก็ apply นี่เข้ามา เป็นท่าของตัวนี้ ถ้าจะเปลี่ยนจริงอะสาย Ammunition เรากลัวจะเพิ่มไม่ทัน ตอนนี้มันมี 3 ท่า ถ้าจะออกก็เอาชับชูนี้ออก เราไม่เล่นเลือดไหล เอาออกไปก่อน จะดีปะค่อยเปลี่ยนท่า โอเค เอาความถี่ในการเรียกวงเวทออกมา ก็ไปตามหาวงเวทเรียกลูกน้องเพิ่ม แต่ลูกน้องเราอยู่นี่3ตัว แล้วก็ไอ้พวก buff นี้มันมี area ได้ปะอันนี้มี area บัตรลัด มี area นี่ไง เราต้องไปยืนใกล้ๆลูกน้องแล้วลูกน้องก็จะได้ buff ด้วย มันเล่นสาย minion ได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู ถ้าใครอยากดูสาย minion บอกผมได้ คอมเมนต์กันมา อยากดูตัวเนี้ยเล่น minion ตัวเนี้ยเล่นได้ละ ตัวเนี้ยเล่นได้หลายสายอยู่ minion ก็มี ผมเคยลองไปแล้ว แล้วก็ลองไอ้สายระเบิดเลือดไหลก็ลองแล้ว ลองหลายๆสายดู เกมนี้ก็เล่นเพลินๆดีครับ สายตัวละครมันเยอะมาก มันมีเหมือนจะมีการแข่งด้วยนะ ถ้าบิวไหนแบบทำ damage ได้เร็วได้แรงเงี้ย มีแข่งมีกระดานบอร์ดด้วย ผมไม่ติดกระดานแล้วทีเลยบิวเล่นเอามันอย่างเดียว มา block damage ไม่เอาเอา damage ไป ของทองไม่ค่อยออกเลย ดวงไม่ค่อยดี มันต้องเอาของออกด้วยที่ไม่เล่นอ่ะ มันจะได้เพิ่มโอกาสได้ของทอง ยิงไป ยิงนี่ทิ้งด้วย ตัวนี้มันเพิ่มโล่ให้ลูกน้อง เพิ่มโล่ให้ศัตรู น่าใช้ทั้งคู่อันนี้ เพิ่ม Damage Modify ของ skill ประเภท Chaos Chaos คือไอ้3ตัวด้านหลัง ดีทั้งคู่เลย งั้นเราล็อกท่านี้ เดี๋ยวเรามาเอาตัวนี้ก่อน แล้วก็ยิงนี่ไปทำลายตัว barrier ของ barrier นี่เชิญบอลอยู่ด้านหลังโอ้ยโดนไป50โอ้บินเลยโดนมาตีว่าบินเลยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งโดนอะไรวะหน้าเมื่อกี้ โดนท่าใหญ่ เกือบตายเรียบร้อย คุยเพลิน ลืมดูระเบิดด้านล่างน่าจะเป็นระเบิดแน่เลยมันปิวเลย HP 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 แล้ว HP หลบ เอาท่านี้มาเมื่อกี้ที่ล็อกไว้หลบบอส โอ้ยท่าใหญ่ ท่าใหญ่มาก โอเคได้เวลานี้ละเอาไอ้ตัวนี้ตอนแรกว่าเจ้านี้มันสีขาว เราสามารถ reload ได้ลืมไป reload หาสีน้ำเงินไหม น้ำเงินดีกว่า น้ำเงิน10 โลได้ละเพิ่ม area เราไม่ได้เอา area ปะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา area นี่ไงเพิ่ม skill modify ของ skill ประเภทระเบิด blast โอเคเอาไปก่อนลบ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  อันนี้ area แต่เป็นระดับม่วง เพิ่ม area ให้กับ skill ประเภท empower ก็คือพวกเพิ่มพลัง สองอันนี้ขยาย area มากขึ้นอันนี้ให้ใช้กับลูกน้องได้ งั้นผมเอานี่ก่อน area นี่ผมน่าจะไม่เอา อันนี้ไป เอาก็ได้นะที่จริงอ่ะมันจะได้ยิงกว้างขึ้นแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราหนีก่อน หนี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  วนมายิงอ้อมหลังมายิง เฮ้ยลูกน้องเราแทงให้ละ ยิงไปยิงไป ไม่มีท่าว่ะท่านี้โอ้โหมันเพิ่ม area อย่างเงี้ยไม่มี damage อันนี้เพิ่ม damage โอเคเพิ่ม damage skill นี้ดีกว่าปะแต่นี้เพิ่ม area ทั้งหมดเลยอะ area modify งั้นเรา เอาอันนี้เราล็อกนี่ไหมมันเป็นสีเขียวว่าไม่เป็นไรงั้นผมเอานี่ก่อน ไม่อยากใช้ล็อกเปลืองอะ เฮ้ยตัวนี้ผีม่วงผีม่วงตามมา ยิงไปยิงไปยิงหลังบอส เฮ้ยท่าใหญ่ท่าใหญ่เฮ้ยเกือบโดนดีบล็อกได้ ไม่เอาค่าบล็อกมาแต่มันยังบล็อกได้อยู่เลย ดี มีดวง เฮ้ยตายแล้วเรียบร้อยตายไปหนึ่ง ตายไปหนึ่ง HP ตึงจัด ตายไปหนึ่งแล้วตายไปหนึ่งแล้วเหลือชีวิตสุดท้าย สุดท้ายแล้ว เฮ้ยโดนไป27เฮ้ยจะตายแล้วไม่น่ารอด โอเคบอสตายหมด เก็บเวลเลยตอนนี้ เพิ่ม damage ประเภท blast ระเบิดใช่ไหม blast โอเคมีทั้ง blast ทั้ง burst เอานี้ไป เฮ้ยโดนไอผีม่วงมันไล่ท่าข้างล่าง เพิ่ม damage ลูกน้องแล้วพุ่งโอเคพุ่งบน โอเคไอ้ท่าหัวกะโหลกไล่เร็วขึ้น แต่อันนี้มันจะทำให้ไล่ได้ ammunition ดีขึ้นเอาท่าผีกะโหลกก่อน การในนี่ barrier พลังชีวิต ผมด้านหลังกระโดดลบลบลบ มันมี dash แค่2ครั้ง มีเสาเรียก demon เรียกเลยมันตายไปแล้วตอนนี้เหลือแค่2ตัว ต้องเรียกใหม่ เฮ้ยเมื่อกี้มีแท่งดำหินดำ ได้มา6แท่ง ยิงไปยิงไปตอนนี้ โอ้ยโอ้ยลอดช่องมา นี่ไง damage per unit เพิ่ม damage ต่อ demonic creature ที่คุณมีบวก 2.5% เฮ้ยดี เอาเลย เรามีลูกน้องเยอะเราก็ทำ damage ได้แรงขึ้น 2.5% มันสูงสุด 6 ตัว 2 ตัวก็คือ 5% ก็คือเท่าไหร่นะ2ตัว 5 2 ตัว 5 มี 6 ตัวเท่าไหร่ 15% ป่ะ3คูณ5จับคู่ไงมี damage ได้แค่ 15% ก็ไม่ได้เยอะเลยด้วย แต่ยิงไปก่อน เฮ้ยนี่มันไล่ผี เฮ้ยเราจะตายแล้ว เตอร์เยอะเกิน บิวนี้มีข้อเสียที่ damage เหรอหรือว่าเราจัด build ผิด reroll หาของไม่ดีแน่เลยเอ้ยอันนี้ไง โอกาส 100% ที่จะทำ Critical Strike ให้กับศัตรูที่เลือดเต็มเปิดก่อนได้เปรียบ คิวเปิด อ๋อนี่ไง damage เราต่ำมากเลยครับไม่ถึงแสน มีแต่ cri damage อ่ะเช็คงี้ damage modify 90 cri damage 600แต่ cri chance อ๋อนี่ไง cri chance 15% โอเคเราต้องเพิ่ม cri chance ดูละ build นี้ cri chance ไม่ได้เอาเลยงั้นแปล cri chance มันติด cri แล้ว damage แรงต้องเพิ่ม base damage กับ cri chance buff poten โอเคอันนี้ไล่เร็วขึ้นต้องเอา คุณสมบัติของ buff เฮ้ยเราไปค่ายนี่ก่อนไหมข้างบนผมต้องไปข้างบนละทำลายเสาเพิ่มพลัง เดินก็ช้าตัวเนี้ย ยิงทิ้งก่อน โอ้กระสุนตามเพียบ ยารักษาพอดี ยิงเข้าไป เฮ้ยเนี่ยลูกน้องลุมยำแล้วเอ้ยตายโอเค อ๋อเรามี2 HP 2หลอด นี่หลอดสุดท้ายของจริง เอา damage ท่าแรก หลบหลบหลบท่าบอส เอาเสา barrier ออก เฮ้ยโดน damage ไฟ เผา บอสมันเผา ไม่แตกระยะไกลเกิน เพิ่ม multicast ประเภท burst 3ตัวนี้ multicast ตอนนี้มัน multicast เท่าไหร่ มีแต่ damage modify ไม่มี multicast โอเค multicast 20% ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เฮ้ยไฟเผา ตึงจัด เลือดเอาเลือดก่อน ไฟสอดทิ้งได้เลือดไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยโดนข้างหน้าตายแน่เลย โอเคหลบก่อน เรียกออกมาให้ได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยโดน damage ไป25ตายแล้วตายเรียบร้อยตัวแตก โดนลุมกระทืบตายท่ายืนเลย โดนยำ เรียบร้อยจริงด้วย อันเนี้ยไม่น่าเล่น area อยู่แล้วป้าตัวมันลด area ไปอยู่แล้ว แล้วก็ damage ผมต่ำไป crit chance อะต่ำสุดแต่ crit damage เหมือนจะพอได้แล้ว เป็นเพราะว่าตรงนี้แน่เลย ไปครับ มาดิ อัพอะไรได้บ้าง7เลเวล7เลเวล อัพอันนี้มันจะทำให้ทุก character ของเราเพิ่ม damage modify อันนี้น่าจะดีเพิ่มให้ทุก character เพิ่มเอา critical damage ให้กับศัตรูที่เลือดต่ำกว่า 25 4% ข้างหน้าเหมือนจะมี skill ข้างหน้าด้วยเอาปลดล็อกนี่ก่อนขั้นแรก 60,000 จัดไป Unlock Rune Demonic Pack เราจะเพิ่ม Runic Power 2 แต่ว่าจะลดเกราะลงอีก 30% ก็น่าจะดี อันนี้เพิ่มโอกาสได้รับ EXP 30% เอ้ยไม่ใช่เพิ่ม EP ที่ได้รับ 30% เอ้ย 3% ไม่ถึง 30 เกินไปแต่ต้องเยอะ เพิ่ม Critical Strike มี crit chance ไหม Multicast มี crit chance ไหม เพิ่ม Critical Strike Increase your Critical Strike Damage มีแต่ Damage เหรอ ไม่มี crit chance เพิ่มทุกตัวละครไป เรียบร้อยที่จริงผมอัพได้อีกหนึ่งนะเมื่อกี้เผื่ออัพเพลินตรงนี้ไป ไม่เป็นไรประมาณนี้โอเคงั้นวันนี้ก็น่าจะจบเท่านี้แล้วสำหรับเกม Soulstone Survivor ใครอยากให้ผมทำต่อเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้หรือใครมีไอเดียบิวอะไรจริงๆเนี่ยอยากให้ผมลองไปเล่นเนี่ยคอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้ผมน่าจะเล่นตัวนี้ไปละแล้วก็เดี๋ยว part หน้าผมลองเล่นบิวใหม่เนาะบิวนี้ไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องแก้แหละแต่ว่า part หน้าเราจะลองบิวใหม่มาเลยให้มันแรงกว่านี้ อาจจะที่คิดนะถ้า part หน้าอาจจะทำเป็นบิวระเบิดหรือไม่ก็ไอบิวนี้ บิวอันแรกแต่บิวระเบิดน่าจะแรงกว่าผมลองเล่นมาบ้างแล้วมันก็แรงอยู่เดี๋ยวผมลองไปคิดบิวให้ดีก่อน part หน้ามาเจอใหม่ครับสำหรับเกม Soulstone Survivor โอเคงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ